เอายังอ่ะ
พี่จกก่อนเลยผมปีนเสาไฟแป๊บเดียว
นะพี่พี่จกไวอ่ะ
ก็ขึ้นเลยจกก่อนเลยจกยังอ่ะกดเลยผมปีนเสาแล้ว
โอเคก็แล้วนะ
อันนี้เอ้าไอ้เหี้ยบั๊กอีกแล้ว โอ
พี่จก้ติดแล้ว
ผมบั๊กอะดิอะเสาเนี่ย
บั๊กยังไงกดมันขึ้นพร้อมสองอันเนาะ
ไม่มันกดแล้วมันเหมือนแบบมันอยู่มันมันหล่นมาตรงรถอะ มันหล่นมาตรงรถอะแล้วเหมือนแบบมัน
ก็ไม่ได้แต่ไฟเลย
มันทำท่าเกาะรถอะแต่ที่ไหนได้มันมันเป็นท่าเกาะสายไฟแต่มันเกาะรถไง ก็เลยจอดเสาจอดเสาเนี่ย ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาต้องรีบขึ้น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  มานะตำรวจอะ
มามาตรงพี่
มันมันจอดรอแล้วเหรอ
ใช่
ไม่มีถุงมือไม่มีถุงมือจุกแบตพร้อมกันสองอัน อ่าตำรวจไม่เปิดหวอเรียบร้อย เรียบร้อยขับหลักฐานไว้ก่อน ขับหลักฐานไว้ก่อน ไม่เปิดหวอมาแสดงว่าคุณจับไม่ได้ถูกไหม ถูกป่ะ อ่าตึงแสดงว่าตึง ไป
พี่แม่งเสือกเหินลงมาข้างล่างอีกไอ้สัตว์เอ้ยเหินข้างบนดีๆไม่ชอบ
ผมผมได้ฟรีป่ะ ผมได้ฟรีป่ะ ผมได้ฟรีเฉยเลยหนึ่งอัน เอาไปเก็บก่อนตำรวจจะเหลี่ยมเว้ยมันออกไปแล้วเปิดเข้ามาใหม่เว้ย มันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
ลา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 